มาแล้ว นี่คือทีมนักแสดงครับผมที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ขอบพระคุณมากขอรับ ที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ไหนใครเชียร์เรื่องนี้บ้างขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว ขอบพระคุณมากครับฝากติดตามผลงานของน้องๆด้วยละกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่น แฮชแท็กหม่อมก่อนนะครับทุกคนครับในโลกโซเชียลต่างๆนะครับ สร้างบรรยากาศและภาพกิจกรรมของเรา ให้ไปอยู่ในโลกโซเชียลให้ทุกคนได้เห็น ว่างานเลี้ยงต้อนรับของหม่อมในค่ำคืนนี้คึกคักและเต็มไปด้วยเหล่าบรรดาผู้คนมากมายขนาดไหนครับ ขอบพระคุณมากครับ เชิญน้องๆนักแสดงนะครับถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเรียนเชิญครับ แล้วก็มีน้องๆเซตนะฮะสาวๆครับผมถ่ายภาพหนุ่มๆถ่ายแล้วอ่ะให้สาวๆถ่ายภาพหนุ่มๆเชิญได้เลยนะครับประจำที่ห้องรับรองของเราได้เลยครับ ก่อนที่กิจกรรมของเราจะเริ่มต้นขึ้น ขอบพระคุณมากครับเรียนเชิญนะครับหนุ่มๆสาวๆนะครับจากซีรีส์เรื่องดังประจำที่ได้เลยครับและตามมาด้วยน้องฟัมและน้องนนท์